สวัสดีครับ วันนี้มาดูคลิป test แมสจีน
มือ
ขายถุงมือครับ ต้องมีถุงมือโชว์ใส่ในไตรนะครับ
นี่มันแมสคาร์บอนนะครับ
มาตัดดูกันเลย งานเป็นไงบ้าง นะครับ อันดับแรกเลยคือ ดึงแล้วก็
ยังยัก
ไม่หลุดนะครับ
ก็อย่างนี้ครับ
ซีลจะเป็นซีลด้านในนะครับ จะไม่ใช่งานซีลด้านนอก
แล้วก็ลองเทสดู
นะครับ ทำให้ป้องกันการหลุดออกจากหูได้ง่ายนะครับ มา test การใส่ จริงกัน ใส่ก็รู้สึกว่าบางนะครับ แต่ก็ใช้ได้ลวดมีความ ทนและก็แข็งเข้ารูปหน้าได้อยู่ครับ ดัดไม่ยาก นะครับ ซ้ายขวากันได้ดีนะครับ ขนาดความยาวของมันอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะครับ ก็มาตรฐานทั่วไป ส่วนด้านกว้างอยู่ที่ 9 เซนติเมตรครับ อาจจะเล็กกว่างาน4ชั้นนิดหน่อยนะครับ หูค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ ถ้าเทียบกับงานคาร์บอน คราวนี้เรามา test ดู นี่นะครับ เราถือว่า กระดาษทิชชู่นะครับ
ถ้าเรามีไอ้นี่บังอยู่
เป็นบุคคลภายนอกแล้วกัน นะครับ เราใส่แมสเข้าไปนะครับ พ่นเข้าไป นะครับ โอเค ไม่มีละอองหลุดออกมาเลยนะครับ กระดาษแห้งเหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นก็ ถือว่ากันละอองฝอยได้ระดับหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะลอง
ต่อไปมาตัดกัน งานนี้เป็นงาน3ชั้นนะครับ
มานับกันนะครับ
มานับพร้อมๆกันนะครับ
อันที่หนึ่ง
1
อันที่สอง
2
แล้วก็อันที่สาม แล้วก็
3นะครับ3ชั้นนะครับ
ไป
นี่นะครับ3ชั้น ต่อไปเราจะมาเทสการติดไฟดูว่าแม่งไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่กระดาษทิชชู่นะครับ จุดไฟเผาเลย
ก็ไม่ติดไฟ
นะครับ นี่นะครับ ไม่ติดไฟนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นแผ่นกรองแท้นะครับ ถือว่างานนี้ก็
ก็ถือว่าไม่ใช่กระดาษทิชชู่
ใช้ได้ โอเค